นะใครที่สนใจอยากได้สูตรก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะทุกคนนะใครที่สมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรฟรีเด้อ
Stop bet.
5แต้ม สวยงามโอ้โหป๊อกแปดมาอีกแล้ว โอ้โหฉ่ำมากทุกคน ใครที่สนใจนะสามารถตามมาได้เลยคลิกสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะกลับมาที่ตามสูตร AI บาคาร่ากันเหมือนเดิมนะทุกคนนะวันนี้เราก็อยู่ค่ายเดิม
Welcome to Baccarat.
ช่วงนี้เดี๋ยวจะจัด BG ไปก่อนนะทุกคนนะ
Please place your bet now.
มา วันนี้ทุน 300 บาทกับอัตราการ
In the number 6.
ชนะอยู่ที่
Stop bet. Banker 0 points.
88% เท่านั้นทุกคน
Player 9 points.
จะรอดหรือไม่ก็มาดูไปพร้อมกันเลยเด้อ อ่ะ
Please place your bet now.
รอบนี้สูตรบอกไป player ค่ะทุกคน เราก็จัด player ตามเลยนะ ขอไป 200 ก่อนละกันเบาๆ โอ้เบาตรงไหนวะเนี่ย เออ ไม่เบาแหละ เหลือไว้100
Stop bet.
โอ้สวยแล้วค่ะปอกเก้ามาดี โอ้โหฉ่ำฉ่ำมาก
Banker 7 points.
สวยๆทุกคนบวก ไป
Player 9 points.
ขึ้นมา 500 โอ้โห อัตราการชนะขึ้น 90 เลยว่ะ
Please place your bet now.
แรงเฟอร์ อ่ะรอบนี้ขอไป banker ตามเขาไพ่สูตรไปเลยนะทุกคนนะ ใครที่สนใจอยากได้สูตรก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะทุกคนนะ ใครที่สมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรฟรีเด้อ
Stop bet.
5แต้ม สวยงามโอ้โหป๊อกแปดมาอีกแล้ว โอ้โหฉ่ำมากทุกคน ใครที่สนใจนะ สามารถตามมาได้เลยคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย รับรองว่า
Player 5 points.
ปังแน่นอนทุกคนวันนี้สูตรแบบจึ้ง
Banker wins.
แล้วค่าย BG นะทุกคนนะสูตรมาจึ้งมาก
Place your bet now.
อัตราการชนะตั้งแต่ 88 ตอนนี้ขึ้นมา 91 แล้วอะฉ่ำมาก อ่ะรอบนี้ก็จัด player ตามสูตรไปค่ะ มาขอสวยๆ
Stop bet.
โอ้2เอ้ย5ขอแต้มนะ โอ้โหเสมอ
Player draw card.
แล้วไปแล้วไปทุกคน โอ้โห โอเคค่ะทุกคน
Banker 5 points. Player 5 points. Tie.
อ้าว โอ้ รอบ นี้สูตรบอกให้รอนะ
Place your bet now.
รอสูตรเฉยเลย ตอนนี้อยู่ที่ 785 นะทุกคนนะ ใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลย ทุกคนคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็สมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรได้นะทุกคนนะ ทักเข้ามาขอสูตรได้เลย ไม่มีทำยอด turn ใดทั้งสิ้น
Player draw card.
ยอดเงินที่เปิด user นะทุกคนนะก็มันก็จะเข้าเครดิตสูตรให้ด้วยนะไม่ต้อง
Banker draw card. Banker 3 points.
ไปเติมเครดิตเพิ่มนะทุกคนนะไม่มีทำยอด
Player 3 points.
turn ใดทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลย
Please place your bet now.
เรามีของแจกด้วยนะทุกคนนะมีเครื่องดูดฝุ่นหูฟัง แล้วก็เป็นแก้วน้ำแล้วก็เป็นเสื้อกีฬานะทุกคนนะเสื้อพรีเมียร์ลีกเกรดพรีเมียมเลยถ้าใครสนใจก็สามารถตามมาได้เลยเด้อรอสูตรอีกแล้วทุกคน
Stop bet.
โอ้โห6แต้มโอ้เสมอมาอีกโอ้ห้องนี้เสมอเยอะจัดเลย
Player 6 points. Tie.
แล้วสูตรก็ขึ้นรออีกเหมือนเดิม
Please place your bet now.
โอ้ย เอาไงต่อดีทุกคน ตอนนี้เรากำไรอยู่ที่ 485 เองนะ เพราะว่าทุนเรา 300 ก็ดีนะที่ไม่ขาดทุนอะ โอ้เราไม่ได้เดินมา3รอบติดแล้ว อย่าบอกนะว่าเสมออีก โอ้9
Player draw card.
โอ้ไม่เสมอ แล้วสูตรจะขึ้นไหมก่อน
Banker draw card. Banker 6 points.
อ้าวโอ้เราไม่มีเดินมา 3 รอบ
Player 9 points.
ข้างหน้าอ๋อ โอเคตกลงไป
Please place your bet now.
อ่ะรอบนี้เดี๋ยวเราลงเองก็ได้ เพราะว่ามันรอสูตรอีกแล้วอ่ะทุกคนอ่ะรอบนี้ขอไป player นะ เข้าไป player ก็สวยแหละ ดูดิ อ่ะขอเพิ่มไปเลย สวยจริงสวยจริง โอ้ไม่ทันนะ
Bet.
6แต้ม บอส ขอไปอีก เออ สวย โอ้โห ถ้าลงเพิ่ม ถ้าทันเมื่อกี้นะ ได้อีก400อ่ะทุกคน
Banker 1 point.
อ่ะ โอเค สวยงามทุกคน
Point.
ขึ้นมา 985 นะ เพราะว่าบวกมาอีก 200 โอ้ยทุกคนแล้วสูตรมันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ หรือว่าเราจะพอแค่นี้ไหมอ่ะ อีกรอบนึงแล้วกันทุกคน รอบนี้ขอไป banker ค่ะ ขออัดไป banker เลย 500รอบสุดท้ายเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เพราะว่าสูตรมันไม่มาไง 4 อ่ะ 7 อย่า 4 อย่า 5 นะ โอเคแล้วไป โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะน้องมาริวก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป EP ต่อไปมีมาแน่นอน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยด้วยโอ้โหสุดแล้วเพิ่งจะมาขึ้นมา 1,400 โอเค ทุนกำไร 1,100 นะวันนี้สวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย